สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องที่จะพาคุณไปเกาะติดทุกสถานการณ์ทองคำแบบเรียลไทม์ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สถานการณ์ล่าสุด ราคาทองคำในประเทศ มาดูกันที่ราคาประกาศจากสมาคมค้าทองคำในวันนี้ 26 กันยายน 2568 ต้องบอกว่าตลาดเปิดมามีจังหวะการปรับตัวลงเล็กน้อยหลังจากที่เมื่อวานนี้ 25 กันยายน ทองคำไทยได้สร้างสถิติ All Time High ครั้งใหม่ไปแบบสุดปัง ราคาทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ อยู่ที่ประมาณ 57,100 บาทต่อบาททองคำ ขายออก อยู่ที่ประมาณ 57,200 บาทต่อบาททองคำ หมายเหตุ ตัวเลขนี้มีการปรับขึ้น ลงระหว่างวันหลายครั้ง ซึ่งสะท้อนความผันผวนของตลาด ราคาทองรูปพรรณ 96.5% ขายออก อยู่ที่ประมาณ 58,000 บาทต่อบาททองคำ ฐานภาษี อยู่ที่ประมาณ 55,955.56 บาท สรุปง่ายๆ วันนี้ราคาทองคำในประเทศมีการ พักฐาน หรือปรับตัวลดลงเล็กน้อยในช่วงเปิดตลาด ประมาณ 50-200 บาท เมื่อเทียบกับราคาปิดสูงสุดของเมื่อวานที่ทำสถิติไว้สูงถึง 57,150 บาท สำหรับทองคำแท่งขายออก แต่ตลอดทั้งวันยังคงมีแรงซื้อขายเข้ามาราคาก็มีการขยับขึ้นลงในกรอบแคบๆใกล้เคียงจุดสูงสุดเดิม แกะรอยปัจจัย ทำไมราคาทองถึงมีการพักฐาน การปรับตัวของทองคำไทยนั้นแยกไม่ออกจากการเคลื่อนไหวของราคาทองคำโลก Gold Spot และค่าเงินบาทครับ 1. ราคาทองคำโลก Gold Spot ปรับฐานรอทะยานต่อ ราคาทองคำโลกยังคงซื้อขายในระดับสูงใกล้เคียง 3,740 ดอลลาร์ 3,750 ดอลลาร์ต่อออนซ์หลังจากที่เมื่อไม่นานมานี้ ราคาทะยานขึ้นไปทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์อย่างต่อเนื่อง แต่ระดับ 3,800 ดอลลาร์เหรียญต่อออนซ์ไปแล้ว การที่ราคาทองคำโลกมีจังหวะย่อลงมาเล็กน้อยแบบนี้นักวิเคราะห์มองว่าเป็นการพักฐาน ชั่วคราวเพื่อสะสมกำลังรอจังหวะทะยานต่อ ปัจจัยกดดันที่ทำให้ย่อเศร้า การแข็งค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐ Dollar Index เศร้าถึงแม้จะมีการคาดการณ์ว่าเฟดธนาคารกลางสหรัฐ จะลดดอกเบี้ยแต่ในระยะสั้นอาจมีจังหวะที่เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมาบ้างทำให้นักลงทุนเทขายทองคำบางส่วนเพื่อทำกำไรออกมา แรงขายทำกำไร เมื่อราคาขึ้นมาแรงและทำ all time high นักลงทุนส่วนใหญ่จะมีการเทขายทำกำไรออกมาเป็นเรื่องปกติทำให้ราคาทองมีการย่อตัวลง ปัจจัยหนุนที่ยังทำให้ราคายืนสูงเศร้า การคาดการณ์เฟดลดดอกเบี้ย นี่คือหัวใจสำคัญ ตลาดส่วนใหญ่ยังเชื่อมั่นว่า ธนาคารกลางสหรัฐจะต้องปรับลดอัตราดอกเบี้ยในที่สุด ซึ่งจะทำให้ทองคำเป็นที่น่าสนใจมากขึ้น เพราะเป็นสินทรัพย์ที่ไม่ได้ให้ผลตอบแทนในรูปดอกเบี้ย ความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์ สถานการณ์ความตึงเครียดต่างๆ ทั่วโลกยังคงเป็นแรงหนุนสำคัญที่ทำให้ทองคำยังคงเป็น สินทรัพย์ปลอดภัย Safe Haven ที่นักลงทุนต้องการถือครองไว้ 2. ค่าเงินบาท THB USD แข็งค่าช่วยพยุงไม่ให้ร่วงแรง อีกหนึ่งตัวแปรที่ส่งผลต่อราคาทองไทย คือค่าเงินบาทวันนี้เงินบาทมีการเคลื่อนไหวแบบ sideway หรือแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ อยู่ในช่วงประมาณ 32.10 ถึง 32.20 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ผลกระทบต่อราคาทองไทย เมื่อเงินบาทแข็งค่าขึ้น จะไปช่วยลดทอนแรงลบที่มาจากราคาทองคำโลกที่ย่อตัวลงมา ได้ทำให้ราคาทองคำในประเทศไม่ปรับตัวลงแรงมากนัก และยังคงยืนอยู่ในระดับสูง คำแนะนำและกลยุทธ์สำหรับนักลงทุน สไตล์ยูทูบเบอร์สำหรับนักลงทุนที่ติดตามอยู่ตอนนี้อยากให้ทุกคนจับตาดูสองสิ่งนี้ครับ แนวต้านสำคัญ Resistance เศร้าหากทองคำโลกกลับมาทำจุดสูงสุดได้อีกครั้งควรจับตาที่ระดับ 3,800 ดอลลาร์ 3,930 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ซึ่งนักวิเคราะห์ใหญ่ๆ อย่างฮั่วเซ่งเฮงหรือ Global X ก็คาดการไว้ว่าเป้าหมายต่อไปอาจจะอยู่บริเวณนี้ แนวรับสำคัญ Support และจังหวะเข้าซื้อสำหรับคนที่ตกรถไปแล้ว หรือกำลังมองหาจังหวะเก็บของ นักวิเคราะห์หลายสำนักแนะนำให้รอจังหวะที่ราคาทองคำมีการย่อตัวลงมาสู่แนวรับสำคัญ คือบริเวณ 3,735 ดอลลาร์ต่อออนซ์ หรือถ้าเป็นราคาทองคำไทยก็คือโซน 56,900 57,000 บาทต่อบาททองคำเป็นจังหวะที่น่าสนใจสำหรับการเข้าซื้อแบบทยอยซื้อ เพื่อสะสมในระยะกลางถึงยาว สรุปแบบคมๆ ตลาดทองคำวันนี้คือจังหวะ พักตัวเพื่อไปต่อ ในระยะสั้นอาจมีความผันผวนบ้างแต่ภาพใหญ่ ระยะกลาง ยาว ยังคงเป็นขาขึ้น uptrend ที่แข็งแกร่งจากแรงหนุนหลักคือการคาดการลดดอกเบี้ยของเฟดและความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจโลก อย่าลืมบริหารความเสี่ยงและติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในการรายงานครั้งหน้า ข้อมูลราคาทองอ้างอิงจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือเช่นสมาคมค้าทองคำและบทวิเคราะห์จากโบรกเกอร์ทองคำชั้นนำณวันที่ 26 กันยายน 2568 และอาจมีการปรับเปลี่ยนระหว่างวันโปรดตรวจสอบราคาล่าสุดอีกครั้งก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ